ดีใจถ้าได้แกล้งเขา
น้องปายพูดอะไรกับแม่หน่อยลูก
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเราต้องตั้งใจในการทาอยู่ แม่ยิ้มเลยสิดีใจที่ลูกทาครีมให้น่ะ นี่ ต้องบำรุงหูด้วยครับเพราะว่าต้องแนะนำเลย
ร้อนเลยร้อนเลยตอนนี้
สำหรับ ลูกค้าที่อายุ50 ปีขึ้นไปนะครับต้องทาที่หูลงไปด้วย เพราะว่าเราจะต้องบำรุงหูด้วยเพราะว่าอายุ
เฮ้ยเดี๋ยวจะตกเวทีตลก
มากเพิ่มขึ้นหูเราจะตึง แล้วเราจะไม่ค่อยได้ยินเสียง
เหนื่อย
อ้าว
อันนี้ยังได้ยินอยู่ตรงนี้ครับ
ไม่ใช่จะตกจริงตลก
อ่ะยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้มก่อน
อ้าวต่างกันไหมคะระหว่างหน้าซ้ายกับหน้าขวา
ดีใจได้แกล้งเขา
คนสวยยิ้มคนสวย
ไม่ไหว
เอาคนสวยคนสวยมองกล้องอยู่คนสวย
ดูหน้ากระจ่างขึ้นเลย
ดู
เราต้องได้ไปเที่ยวด้วยกันนะคะ
ข้างหนึ่งนะทาไปข้างหนึ่ง แต่พาไปเที่ยวอ่ะไปเที่ยวที่พม่าครับเพราะว่าบ้านเขาอยู่พม่า ไม่บ้านเขาอยู่พม่าครับอันนี้เขาบินมาเลยเขาบินมาเลยนะครับเขาบอกว่าเดี๋ยวเจอกันวันที่
อ๋อเหรอคะ
1ยิ้มหน่อยสิภูมิใจนะเนี่ยลูก
อ๋อ ไม่ใช่คนไทยเหรอคะ อ๋อคุณพีฮอนคี
เอา ลองพูดปลาดุกให้เขาฟังสักหนึ่งคำสิเร็วๆ
ปลาดุก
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 แต่ก่อนเขาจะพูดปลาดุกไม่ค่อยได้ครับ เขาจะพูดคำว่าปลาดุก
ปลาลูกปลาลูกค่ะ
ปลาดุกคำว่าปลาดุกเขาจะพูดว่าปลาลุก ปลาลุก
ไว้เดี๋ยวเรามี distributor ในพม่านะคะเรากำลังมีพม่ามาติดต่อ เป็น distributor ในนั้น
อันนี้คือ
ขายเครื่องสำอาง
ขายเครื่องสมาคมวงจรหมด
อ้าวงั้นเป็น distributor หลักของเราไปเลยอย่าไปหยอง
ตอนนี้เริ่มเขินแล้วล่ะ
ได้ไหมยัง ลงไป
ไปไหนอ่ะ
ลงไปข้างล่าง
อันนี้อ่ะ
ใช่เดี๋ยว
เออมอบไง
เรารับมอบ
อ๋อเดี๋ยวรับมอบหลังงาน
นอกตอนหลังไลฟ์นะคะ
รับมอบหลังไลฟ์นะคะ
ขอบคุณแม่มากเลย
ขอเสียงปรบมือให้หน่อยนะครับ
เดี๋ยวก่อนกระเป๋าคืนแม่ด้วยลูก ไม่ให้ลูกกลับ
จะไปให้นุก
ลงได้หรือยัง
ไม่ได้นั่งยาว
เหนื่อยจริงๆเลยคุณคีฮอลเต้
ย้ำหน่อยย้ำหน่อยค่ะตอนนี้ใครที่ยังไม่ได้